สวัสดีจ้าแม่น้อยนอร์เวย์จ้า มื้อนี้แม่น้อยมีอันนี้มาให้เบิ้งนี่จ้ะ นี่ลูกสาวซื้อมาให้ อืม ลูกสาว ซื้อมาฝากแม่ อืมนี่จ้ะ บักทุเรียนบักทุเรียน ส่งกลิ่นหอมมาก่อนเลย นี่ นี่จ้า บ่กินหลายบ่กินหลาย มันสิเกิน มันสิเกินอ้วนหลายแล้ว นี่ ทุเรียนทุเรียนเดือนเมษา นี่นี่ค่ะ ทุเรียนกำลังกินนะจ๊ะเนี่ย กำลังกิน มากแบบนี้แหละ กรอบนอกนุ่มใน อืม มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้า กินทุเรียนนำกันเด้อ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ หอมหวาน นี่ อืม แซ่บอยู่กับผู้แซ่บอยู่กับผู้ผู้มักเนาะจ้ะ กรอบนอกนุ่มในดี นะจ๊ะ กินเบอร์ไรก่อนเนี่ย กินเท่านี้ก็พอแล้วเนาะ นี่ก็ฮ้อนคือเก่าจ้ะฮ้อนคือเก่า อุณหภูมิก็ สามสิบสี่องศา อยู่บ้านลูก สามสี่องศามึงนะ กินปนนี้ก็พอละ อืม กินก่อน ไปนอร์เวย์แล้วมัน หากินยากแพงหลาย อย่างว่าหลายไม่น้อยพอได้เฮ็ดงานเนาะ จ้า แต่ไม่น้อยก็ที่ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะสวัสดีค่ะ